อินทผลัม
ครับ
สุดยอด มาธรรมดา เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูประมาณหกกิโลพะนะพี่น้อง
พ่วงนี่บ่ครับ
หึ
พ่วงนี่นะบ่ครับ
ครับ
พ่วงนี่ค่ะ
พวกนั้นก็ใหญ่กว่านี้หนักกว่านี้
พี่ท่อนเจ้าของสวนเพิ่นว่านั่น
แมนแมนแมน
อ๋อ
ครับเบิ่งกันใหญ่ๆนั่นก็ได้ครับอันใหญ่ๆนั่นมันสิหนักหนักเท่าใด
อืมกำลังสูกันอยู่กับผู้อันเจ้าของสวนเพิ่นเล่าซื้อว่าคุณทอน
ครับ
แบบว่าถามอยู่ว่า สวนนี่อยู่หม่องใดใกล้หรือไกล ที่แรกคุณแม่ว่าอยู่ไสก็ฮือทางผู้ทางผาบ่ว่ามันอยู่ไกลๆเนาะเอา
อยู่ <laughs> แม่นครับ
เอาไปมาบ่แม่นมันอยู่ใกล้ๆนี่แหม่ไกลบ่ไกลเพราะไกลบินตกพี่น้องอยู่บ้านหยังเกาะ
บ้านหนองแสงครับ
ว่าบ้านหนองแสงนี่แหม่
บ้านแม่เสี่ยวยังไกลกว่า
บ้านนั้น บ้านหนองแสงบ้านนั้นอันผู้ใหญ่บ้านวือนี่ติ
อืม
บ่เนี่ย
พยาบาลแก้ว
แม่น คุณยายแก้ว
คนคนละผู้ใหญ่บ้านติโอ้
คุณยายแก้ว
เออผู้ใหญ่แก้ว
บ่ไก่จักกิโลจากบ้านแพงมาจักกิโลบ่ไก่เด้เนาะ
กิโลเดียวครับ อยู่หลังเวทีเลย
อยู่จาก
สวัสดีครับป๋า
อ่า
แต่หันเดียวบ่เห็น
ครับผมสวัสดีครับอยู่จากโดมสาวน้อยมาโลกิโลเดียว
อยู่หลังโดมบ้านนี่เด้เนาะ
แมนครับอยู่หลังโด
อยู่หลังโดมนุ่มโจพี่น้อง
แม่
บ่แม่นไก่บ่แม่นไก่
แม่ผมถามเลยนะอีหยังในกระเป๋านะครับ
เอา แม่นหยังสั่น <laughs>
ป๊าด
เอาเพิ่นให้ซีม
ทั้งซีมทั้งห่อ
บ่แม่นฮอเพิ่นให้ซีมคุณทอนแล้วเอาให้แม่
มาสวนนี่บ่อิ่มบ่ให้ออกสวนครับเออมามาซิมให้อิ่ม
เอาให้แม่ซีมน่ะ นั่น บัดนี้แม่ซีมอิ่มแล้วเด้บัดนี้จนว่ากินน้ำแล้วนี่กินน้ำเบิดเป็นขวดแล้วนี่เห็นบ่นี่
ห้อย คือใจดีนะครับบ่อิ่มบ่ให้เมื่อบ่ครับ
ครับ
ว้ายเราบ่ธรรมดาเด่น
คือสโลแกนสวนนี่คือว่าคัน คือลูกค้าเขาสวนเขาเคยมาบอกให้ฟังว่าไปสวนอื่นเขาให้ซิม หน่วยหนึ่ง
บ่เป็นกันเอง
ครับครับครับ
เออบ่เป็นกันเอง
เอาเอา
อืม
แล้วก็
อืม
ก็เลยคิดว่า อยากให้ลูกค้ามาสวนมาซิมเอามาซิมให้ถือใจแล้วก็กิโลกิโลก็สำคัญครับอยู่นี่กิโลบ่สิบขีดแน่นอนมาเบิ่งเอาครับว่าเท่าใด
อืมเออ กายสิบ เออแต่ว่าเราเป็นคนใจดีมีน้ำใจพี่น้องผู้ใดอยากอุดหนุนก็มาเด้อมาส้มหัวส้มสวนนี่แหละสวนอินทผลัมของเล่าวคุณทอดนี่แหละเรา
มาเบิ่งเอาเนาะ
แสดงว่า
เป็นเจ้าของสวน
แสดงว่าต้นนี้แสบกว่าหมู่เด้เบิ่งสังเกต
คนคนเหยียบไปเหยียบมาบัดนี้คนยางดู
คนเหยียบดูกว่าหมู่
ครับลองซิเบิ่งต้นอื่นก็ได้ครับต้นอื่นก็มี
ว่องว่องไงโอ้ยโอ้ยอิ่ม
ต้นใดครับ
อ่านี่เบิ่งต้นนี้ก็ได้ครับ
แล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้ว
พี่ท่อนครับ
ครับ
ผมอยากเขาว่าเป็นเจ้าของสวนอยากอยากขอทราบอันนิดนึงครับว่า
ครับ
อันแซ่บนะเขาเลือกแนวใดครับ เอาตรงๆเลยครับ
คันคนอยู่สวนอีหลีนี่สิฮู้ว่า
ครับ ต้องถามกัน
ผิวสวยๆมันเป็นจั่งใดแต่ว่าคันอยากให้หวานแน่นแล้วก็เจี๊ยบ
อืม
ต้องแบบนี้ครับ
นี่พี่น้องมาเบิ่ง
ซ้ำๆจักน้อยบ่
บ่ครับ ผิวนี่ครับ คือหวานเจี๊ยบรับประกันได้เลยครับ
เป็นลายเส้นติ
ครับ
โอ้ย
ถ้าผู้บ่งจักก็สิ
เตรียมเบิ่งครับ
ว่า
มาแม่นถ้าผู้บ่งจักก็สิเลือกเบิ่งว่าสี
อ่า
คือขี้ไล่แท้บ่
ใสๆแม่นบ่
แม่นก็สิว่าสิลาให้แท้นี่
อืม
เงาะป่าบ้าใบ
ถ้าสมมุติว่า
<laughs>
ถ้าสมมุติว่าคุณแม่บ่รู้จักคุณแม่ก็สิเลือกเบิ่งเอาเอาอันงามๆเอาอันใสๆ
เอาเอางามๆใสๆผิวสวยๆนะ
เหลืองๆ เออ
แต่อินทผลัมเนี่ย
ต้องว่า
อยากให้ ผู้มาซื้อเข้าใจว่าคันมักหวาน
เอาแบบเอาแบบนี้เอาแบบ
ครับมักหวานต้องเป็นผิวแบบนี้ครับ
ตุกตุกตักตัด
ครับอืม
อื มโอ้ย
ผิวแบบนี้หวานแน่นอน
โอ้ยซีมอิ่มแล้วพี่น้องอิ่มแล้วอิ่มแล้วพอแล้ว
ครับ
นั่นได้อีกแล้วคุณ
ผมบ่ค่อยมักปานใด
เออ
แม่
เบิ่งเบิ่งดูบาสุดครับบ่มาคนน่ะเอาเสียงไว้จะมาเต็มกระเป๋าเลย
แต่อยู่แต่อยู่ในท้องกับเครื่องโล่แหละอยู่ในถุงกับเครื่องโล่
เออ ครับ คือมานี่มานี่ต้อง
โอ
ต้องต้องให้ซิมถือใจครับจังค่อยเอา
้ อืมโอ้ยพี่น้อง
เออบ่เอาบ่ว่ากัน
มาเด้อมาเด้อคันผู้ใดอยากมากิน อยากมาซีมฮอด มาส้มสวนเลยค่ะ พี่น้อง มาฮอดสวนเล่าเลยเรา
ส่ำบ้านแพงดอกนะแม่เนาะว่าง่าย
เล่าเป็นคนใจดีซ้ำบันแพงค่ะพี่น้อง
แม่น
ติดต่อนำคุณแม่สุภาพก็ได้
อยู่นี่ก็มีมีทุกไส้ครับ
อืม
มีทุกไส้ทุกราคาจังซี่ก็จัมโบ้ครับอ่าอันนี้จัม
อื
อืม
โบ้หน่วยใหญ่
มสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ครับหน่วยใหญ่ครับ
คันผู้ใดอยากได้มาเด้อ
เอาอีกแล้ว
มาส้มหัวส้มสวนแล้วก็เนี่ยมาซีมนี่พี่น้องซีมอิ่มแล้ว
อันนี้ก็สี่ร้อยแล้วครับเนี่ยอันนี้ก็ห้าร้อยแล้วครับ
ซีมอิ่มแล้วจังค่อยซื้อนี่พี่น้อง
โลหนึ่งแล้วครับนี่
ไปปิดทีละสามหน่วยสามหน่วยก็เต็มถุงแล้วบัดนี้
ครับ เออ
เราเป็นคนผู้เจ้าของผู้เจ้าของสวนนี่
เอาไป
ครับ
เราเป็นคนใจดีเว้าม่วนเรากับเพิ่นว่าคันผู้ใดอยากมาซีมผู้ใดอยากมาชมมาซื้อกะ
ครับ
ครับ
เชิญเด้อค่ะเด้อใกล้ๆบ้านแพงคุณแม่สุภาพบ้านหนองแสงค่ะนะ
ครับ
ตำบลแพงนี่ละ
ก็
ตามบนแพงนี่ล่ะค่ะบ่ไกลโกสุมเฮานี่ล่ะ
ครับมาเบิ่งเพื่อเป็นวิทยาทานว่าบ้านเฮาเนี่ยมันมันปลูกได้บอกง่ายๆว่าอีสานเนี่ยพื้นที่กับสภาพอากาศมันเหมาะ
บ่แม่นอยู่ภูอยู่ผาทางใดดอก อืม เออ
ที่สุดแล้ว ก็อยากให้เกษตรกรเปลี่ยนแปลงจากแบบเดิมๆชีวิตเดิมๆนะครับ
อืม คุณแม่ก็ว่าแม่นสิไปอั่น
คันบ่กล้าเปลี่ยนแปลงก็บ่ได้หยัง
ว่าแม่นสิไปปลูกอยู่ทางภูทางผาไกลๆพุ่นที่สันดอก
บางทะเลทรายแม่นบ่
ครับ
เออบัดใดแท้มันอยู่ที่หม่องแถวนี้ตัวบัดใดอ่ะ
เออ อ่าอยู่หลังเวทีของคุณแม่นี่ละ
เออหลังโดมหลังโดมของคุณแม่ของอันนุ่มโจนี่แหล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะพี่น้อง
หลังโดมของคุณแม่นี่ละ ก็จะเบิ่งสวยๆก็มายามมื้อเช้าก็ได้แม่ มันมีคุณนายตื่นสายเป็นแถวสุดคู่พุ่นเลย
อืม โอ้ บรรยากาศว่าที่โอ
ครับสวยงาม
้ มาธรรมดาเนาะ
ครับเออ
เอาเอาซ้ำนี่เด้อมื้อนี้
ครับ
คุณแม่สุภาพกับมื้อนี้คือมาส้มหัวส้มสวนแล้วก็ซีมซีมแล้วบัดนี้คุณแม่ก็สิซื้อ ซื้อไปไว้ถ้ากินถ้านั่นจักหน่อยมื้อรุ่นคือพ่อเบิดแล้วพุ่นล่ะหาเทื่อมี เอฟ ซี ผู้ใดอยากสั่งก็ติดต่อมาทาง เอ่อทางใด
สวนอินทผลัมโกสัมพีครับบ้านหนองแสง
อ๋อแล้วก็นำคุณแม่สุภาพนี่
ตำบลแพงครับน้ำ
ติดต่อแม่ก็ได้
ล่ะแล้วก็เบาตุ้ยเวลาคุณแม่ไลฟ์สด
แม่สุภาพก็ได้ ครับ
คุณแม่ไลฟ์สดเดี๋ยวหาเทื่อแฟนคลับ
อยากได้ ขี่มอไซค์มาเอาเลย
มาเอาครับ
แฟนคลับเอฟ ซี เพิ่นก็หาเทื่อเพิ่นสิถามนำคุณแม่สุภาพคุณแม่สุภาพก็สิบอกว่าเลยคันผู้ใดอยากมาซื้ออยู่สวน
ครับ อยู่ใกล้ ครับคันอยู่ใกล้ก็มาซิมเอาอยู่สวนให้ถูกใจครับคันอยู่ไกลก็
ค่ะ
อืม
เอ่อจังว่า
หาว่ากันส่งทางไปรษณีย์
สุดยอดอีหลี
ค่ะ
ส่งทางเคอรี่ได้ครับแต่ว่าลำบากแน่
หาเทื่ออยากได้เท่าใดก็จังส่งเนาะจัง
ครับ
สุดยอด
ติดต่อทางคุณแม่สุภาพหรือว่าบ่าวตุ้ย
อ่า แม่นครับแจ้งมาเลยครับ
สุดยอดอีหลี
จัดให้เลยเนาะ
เออครับ
บ่ยากดอกเดี๋ยวคุณแม่สุภาพก็สิเอาเบอร์โทรนำมาคุณทอนไว้
อืม ครับ
ครับ
บ่ได้ยากจักเม็ด เอาขอบคุณมื้อนี้คุณแม่สุภาพมาเยี่ยมมาชม
ขอบคุณ ขอบคุณครับ
แล้วก็มาซีมพร้อมซื้อพร้อม ขายขายดีขายดีสุขภาพแข็งแรง
<laughs> ครับ
ให้เพิ่นพาไปเบิ่งที่ตัดของแม่สี่โลปะที่ว่าที่ตัดของแม่เมื่อกี้อยู่ไสครับ
พาไปเบิ่งหม่องใดอ่ะ ว่าแม่น
อ๋อ
ไป
เราไปห่อแล้วติ
ไปเบิ่งครับ
ไปเบิ่งกับตัดไปแล้วครับ
ไป
เอา
คุณแม่เอาสี่โลเลยสิครับ
เอาซีโร่ไปซีมซะก่อนื
อ ม
เอา ไปซีมไปซีม เดี๋ยวหาเทียลูกสาวอยากสั่งอยากซื้อมาอีก
อ
หาเทียลูกสาวข่อยอยาก
ื ม
คืออันนั้นเซียม อันนี้ไหอีหลีครับ
ปาด
ปาด โคตรพ่อบักว่าบักแตงให้ฮอดเป็นโลพุ่นอ่ะไม่หลายก็โลพุ่นติ
ครับ
ปาดขอบคุณค่ะ
ครับไปซีมให้
ใจดีใจดีคุณท่อน
คุณแม่ไปใส่
เอาละ
ใจดี
ตู้เย็นมากินแซ่บๆเย็นๆ
ว้ายสุดยอด
เอาละบาดนี้
เจี๊ยบๆครับกับกาแฟเด้อ
เลยค่ะ ว้ายเอากินกับกาแฟก็ได้ติเฮ้ย
ของดีครับ
สมมติว่าเขาเขากินกาแฟเหรอเขากินอันนี้
ครับ
โอ
มันได้ฟินมันว่า
้ นี่
เอาละบาดนี้
ว้ายมาสั่งว่าเถอะ
ประโยชน์มันหลายครับ ประโยชน์หลาย
แม่ข่อยหูจักวางไปแล้วบาดนี้
สุดยอดสุดยอดสุดยอดบัดนี้
คือสิบ่ไปไสละบาดนี้ป๋า
จักที่มาที่ไปแล้วบัดนี้มองกิน
บ่ไปไสละบาดนี้
โคตรโพบักโม่บักแตง
ฮู้แล้วบาดนี้บ่คือสิบ่ไปดอกห่างเฮิงนะบาดนี้
<laughs> บ่บ่บ่ไปห่างเลย บ่ซื้อเข้ามายางซีมสวนดีกว่า ส้มสวน
ไปห่างมันเสี่ยงโควิดครับมาจั่งซี้ละ
ได้ส้มสวนช่วงนี้ช่วงโควิดไปบ่ได้ห่าง
ครับ
มีแต่ให้เฮานะครับนี่พี่น้อง
เออเดี๋ยวนี้มีแต่ไทยเฮามามาส้มหัวส้มสวนเฮาก็ได้ซิม
มีแต่ให้เฮาเลยครับ
เป็นยังครับปอดครับ
สบายสบายปลอดสารพิษมาพี่มาพี่มาเบิ่ง
อืม
มองเล่าสิเอาอัน มาธรรมดาพี่น้อง อาดแดดร่มลมตกอากาศพอดีค่ะ ไม่ธรรมดา
ยามมื้อแลงมายางสวนครับ อากาศดีๆ
เนาะโอ้สุดยอดสุดยอด
ครับ
หมดพ่อบักหม้อบักแตงเกลือจาดฟาดพึ่ง ที่หัดหมแต่
ครับ
อันนั้นคือหยังครับตัวนั้นแพ็คบ่ครับแพ็ค
ตั้ง
แม่นครับจุดครับจุดชั่งน้ำหนัก
ใส่ อื มครับ
โอ
นี่แหละครับ แล้วก็มีแปรรูปน้ำอินทผลัม
้
เอ้ามีแปรรูปน้ำนำบ่ครับเนี่ย
ครับมีเฮ็ดเฮ็ดน้ำอินทผลัมนำครับ
แม่
โอ้ที่
เดี๋ยวให้คุณแม่ซิมเบิ่ง
โอ้จังสั่นติ
ครับขึ้นไปซิมได้ครับคุณแม่
อันที่อันที่แปรรูปน้ำนี่คือเอาที่คุณซุปคุณง่อมนะบ่
เอาลูกสุกฉ่ำๆหวานๆนี่แหละครับ เอาตั้งแต่น้ำอินทผลัมบ่มีผสมหยังเลย
อืม เฮ็ดเฮ็ดขายบ่
มันกินอะไรนะครับจักเล็กๆนึงเนี่ย
ครับ
ไม่ไม่เพิ่มเอาเลยนะครับ เนาะเดี๋ยวเฮานี่แหละเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่ก็ได้ครับ
เดี๋ยวคุยกับเราจักหน่อยก่อนเฮาก็จังสิเมื่อบ้านพี่น้องซีมอิ่มแล้วเด้บาด
ครับ
ซีมอิ่มแล้วอันนี้แล้วก็แถมแล้วนี่ป๊าดบกโพดโพบักโม่บักแตง อันนี้บ่ให้ไผเด้นี่สิเอาไปแช่ตู้เด้นี่
อืม
โพดโพบักโม่
บ่ไม่ตัวแม่บ่ให้ไผติ
บ่ให้ไผ อันนี้แนวแถมนี่สิไปแช่ตู้ไว้
<coughs>
อ่าโอ้
สามไอแล้วเนี่ย
คนคนเล่ากันหลายอยู่เด้
บ่นี่คือมีแต่พี่น้องแล้ววะ
บริวารเล่า บริวารพี่น้อง
เราว่าเราก็บ่ให้เฮาขึ้นเห็นบ่เราก็กันไว้เห็นบ่น่ะเราก็สุดยอดเราก็ป้องกัน
บริวารเฮาก็หลายอยู่บริวารเล่าก็หลายอยู่ต้น
ครับ มึงน่ะเราก็บ่ให้เฮาขึ้นเราก็มาเห็นบ่ อุ
อันนี้คือหยัง้ค่ะ
ย
อันนี้คือน้ำอินทผลัมครับเพิ่งเฮ็ดเสร็จใหม่ๆ
ยังบ่ทันใส่ยี่ห้อบ่ครับ
เอามาคือน้ำตาลน้ำอ้อย
เลยครับ แม่นครับ นี่คือบ่ได้ผสมหยังครับ
เอาไปแช่
อินทผลัมล้วนๆ
บ่ได้สมอีหยังอย่างอื่นน้ำตอกน้ำตาลก็บ่ได้สม
ครับ บ่ครับมันหวานเกินอยู่แล้ว
โอ้เอาที่ว่าเฮาไปปั่นแล้วก็ใส่ขวดไปเลย
แม่นครับ ไปปั้นไปสกัดเป็นน้ำครับ แล้วก็เอาแช่เย็นไว้บ่มีสารกันบูดพร้อมแม่
เฮากินแก่
ผสมเกลือ
ใส่เกลือบ่
เอ่อ บ่ครับบ่ได้เกลือก็บ่ใส่ครับบ่ใส่หยังเลยน้ำล้วนๆเลยครับ
มีแต่อันนี้ล้วนๆเลย โอ
อินทผลัมร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
้ป้า
ผสมกับน้ำไม่เฉยเหรอต้องเป็น
ด
คันผู้ว่าหวานเกินลางเที่ยก็เอาแก้วใส่น้ำแข็งรินกินมันก็สิลดความ
น้ำ
อืม
หวานลงครับ
อันนี้เฮ็ดขายไปนี่
ขวดละยี่สิบบาทครับอยู่นี่มีขาย
โอ
ยังบ่ทันใส่แบรนด์
้
ครับยังบ่ทันได้ติดแบรนด์อ่าเพิ่งเฮ็ดแล้วเมื่อกี้นี่ครับ
บ่ทันได้ติดแบน
อ่ะพี่น้องมา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปซิม
ฝากฝากเลย
ครับเอาไปซิมเบิ่ง
เอาไปซิมบ่ทันได้ซิมบ่ทันได้
ฝากได้ครับ
อ่าครับ
หาเทียต่อไปจังผู้ใดอยากได้เนาะค่ะหาเทียอยากเอาไป
ครับ มา
อยาก
ให้เป็น
ซิมเอาอยู่สวนเพราะว่าเราบ่ได้ใส่สารกันบูด
เอาไปเออ อื
มันก็เก็บได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
ม โอ
ครับ
้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปซิมอยู่เอาไปซิมอยู่บ้านดอกตอนนี้อิ่มน้ำแล้ว
มาผู้ใดมาสวนพอได้ซิม <laughs> ครับ
เอาเดี๋ยว
ขออนุญาตจ้ะ
เดี๋ยวเสียฟ้าใส่ของเราเหรอ
ของเฮาของเราเนี่ย
อ่า ครับ
เออของเฮาไหม
เอาแม่
พี่พี่น้องบัดนี้คุณแม่สิเมื่อแล้วเดี๋ยวสิปิดคลิปแล้วนี่
อืม
บ่ขึ้นไป เออเดี๋ยวจ่ายเงินเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันเดี๋ยวถามละพันก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวเฝ้าคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้พี่น้อง คุณแม่สุภาพคุยกันแล้วบัดนี้เพิ่นส่งแล้ว
โอ้
เพิ่นส่งแล้วเบิ่งดูพุ่นน่ะ
ปอด
เพิ่
อันนี้บอกครับ
ของคุณแม่
นส่งแล้ว
สี่โล
สุภาพครับ
บัดนี้ก็สิจ่ายเงินให้เพิ่นค่ะพี่น้อง
ครับนี่ละสี่โล
ใช่ครับพี่ขอเบิ่งน้ำบัตรนะครับจักอันหนึ่ง เดี๋ยวเตือพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ผู้ติดตามเจ็ดหมื่นคน แต่เกือบแสนให้เป็นเบิ่งนี่ครับนี่เด้อพี่น้อง
ค่ะ
แคปเอาไว้เด้อครับ
นี่ค่ะ ผู้ใดอยากได้มาเลยจ้ามาส้มหัวส้มสวนแล้วก็ได้ผลหมากรากไม้ไปซิม
มาซิมเอาครับมาซิมให้ถูกใจ
ถือใจแล้วก็จังซื้อ
อ่าจังค่อยบ่ผิดหวัง
อันนี้ด้วยค่ะ สกัดเป็นน้ำผลไม้
อันนี้รถอะไรของมัน
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเอาขึ้นรถแล้วจ่ายเงิน
อืม
เป้า หาเงินก่อน เอาเงินเขาก่อน แล้วท่านมีเงินหน่อยบ่มีเงินสองร้อย แม่หนูมาเห็นแล้ว
เดี๋ยวผมใส่น้ำกันได้ครับ
บ่มีมีแต่เงิน
ได้
โอนได้บ่โอ้ย
นั่นละ
โอนใส่โอนแนวโอนเขาก็บ่ได้เอามานำ ฮะ
โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับ
เอา
เดี๋ยวผมจะเป็น
เด็กมือให้มัน
เอาไว้กัน
กล้วยกล้วย
คลิปหน้าจะพอกันใหม่ครับ
เด็กจะมีมา กล้วย
สวัสดีครับ